มาเด็ดถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้จะแกงป่า มาเด็ดมะเขือก่อนนะคะ กะเพราค่ะ วันนี้แกงป่ามีแต่ของอยู่ในบ้านหมดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีเมนูแกงป่าไก่นะคะ ก็จะมีไก่บ้านตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็พริกแกงป่า พริกแกงป่านี่เพื่อนบ้านให้มานะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง รสดีเกลือผงชูรสนะคะ แล้วก็ผักก็มีอยู่หลังบ้านนะคะ ที่มีมะเขือ กระชาย ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็ใบยี่หร่า แล้วก็กะเพรานะคะ แล้วก็พริก แล้วพริกขี้หนู พริกใหญ่จินดาไม่มีนะคะ ที่บ้านมีอะไรก็เราก็เอามาทำได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องให้สูตรต้องเป๊ะๆนะคะ นี่ค่ะ อ่า เข้าครัวทำการเดี๋ยวแม่ทินจะไปสับไก่ก่อนนะคะ ของแม่ทินก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงลงเลยนะคะ เสียงจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างบ้านพ่อบ้านสายไม้อยู่ไก่เลยค่ะ อือหือกลิ่นหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านละ จะจามละ แม่ทินก็ปรุงรสเลยนะคะ พอสุกเราก็ใส่มะเขือลงเลยนะคะ ใส่มะเขือใส่ทุกอย่างลงเลย พอสุกแม่แม่ทินจะเติมเกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจืด เสร็จแล้วก็ใบมะกรูด พริก ยี่หร่า กะเพรา เป็นอันเสร็จนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ แกงป่าก็เสร็จแล้วนะคะ สไตล์ของแม่ทินนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าในบ้านมีในตู้เย็นมีอะไรเราก็ใส่ลงไปแค่นั้นนะคะ มันก็อร่อยได้นะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ